สุขที่สุดแล้วใช่ไหม โอเค
วะ
วะปาเท
วะปาเท
วันทามิ
วันทามิ
สาทะลัง
อะไรจ๊ะ
สาทะลัง
สาธาลัง
ตลอดเวลาที่ผ่านมา
ตลอดเวลาที่ผ่านมา
หากลูก
หากลูก
หลาน
หลาน
ล่วงเกินพอ
ล่วงเกินพอ
ด้วยกายกรรม
ด้วยกายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
ทั้งต่อหน้า
ทั้งต่อหน้า
และลับหลัง
และลับหลัง
ลูก
ลูก
และหลาน
และหลาน
ขอขมา
ขอขมา
ขออภัย
ขออภัย
จากพ้อด้วย
จากพ่อด้วย
ขอให้พ้อ
ขอให้พ่อ
โปรดอโหสิกรรม
โปรดอโหสิกรรม
แก่ลูกด้วยเธอ
แก่ลูกเลยเธอโอ้
คนก็ดีอยู่
อ่ะพูด
สิกรรม
อ่ะ
สิกรรม
มีสักคนละ500ไหม
เอาเขาสัก500
รับพวงมาลัย
นะเดี๋ยวบ๊อบหล่นนะ หมูกูมาบ๊อบบอก
มือไปให้มือไปให้
มือเอาไปให้พอเอาไปให้พอ
ให้บอกขอให้บอก
พอทางนี้
ตรงนี้ไงให้พอพอสิคะเอาให้พอพอค่ะ
ยกมือไหว้ด้วยยกมือไหว้ทุกจ้าก่อน
จ้า
จ้าด้วยจ้าด้วย
สวยดีจริงเลย
ขอถามมีแต่พวงมาลัยอย่างเดียว
อย่าเพิ่งหายไปนะเดี๋ยวถ่ายรูปรวมก่อน
ถ่ายรูปหมูก่อน
ข้างล่าง
สมบูรณ์พาสมบูรณ์เดี๋ยวพาสมบูรณ์มาหน่อยพาสมบูรณ์มาหน่อยดิ
สมบูรณ์
ถามว่ามีแต่พวงมาลัยอย่างเดียวเหรอ
เอ้ยเหยียบไปกินได้เว้ย
อันนี้ยืมเขามาเหมือนกัน
นั่งข้าง
ข้าง
เฮ้ยยังไงคะ
เออ